ฮาราจูกุเอาอยู่ ต่อมาครับโอปอ
อ้วกไหมอ้วกอ้วกดีกว่า
ลมขึ้นลมขึ้น
มามา
มา คู่กับเกรียนแม็กซ์เชิญครับ
เฮ้ยเกรียนแม็กซ์
ยกจักรแร้ให้น้องดูนิดนึง
โอ๊ยตายแล้ว
ที่สุดในโลกล่างจริงอ่ะพี่ เยี่ยม
เห็นหลังของสัตว์ประหลาดอ่ะโอเคหยิบมา
อ่ะเปิดครับ
เอส ครับผม เอสทอดกันลอกแท้
มันมีมันมีแต่เอสเหรอ
ไม่ดูลูกอื่นได้ครับน้องๆหลายคนชอบคิดว่ามีแต่ลูก เอส หรือเปล่า
โอ๊ย ที่นี่มีศาลพระภูมิป่ะ ให้ดีไปไหว้ก่อน
ไอ้พวกนี้ก็บิ้วจัง บิ้วเข้าไป
พร้อมแล้วหันหลังมา
ครับผมหันหน้า ครับ
เฮ้ยเชื่อหมดเลยนะ
ไอ้นี่ก็เชื่ออีกเออ เอามาติดกันเลยโทษนะ
เทคนิคนะพี่จะสไลด์ขึ้นมาก่อนนะครับ
ครับ
ไม่ทำไงหนู
จับมือไว้จับมือไว้สู้ๆเยี่ยม
ขอให้ได้นิดหน่อยขอให้ได้
เออโห พี่แม็กผมนับถือพี่นะ แต่โอ้โหนี่ลมหายใจอ่ะเนี่ย ผมนับถือพี่นะแต่ถามหน่อยว่านี่ลมหายใจเหรอ
ก็หอมนะ
โอเค พร้อมแล้วก็อ่ะเคลื่อนขึ้นมาให้หน่อยพร้อมแล้วก็ ลุย
น้องโอปอโดนข่มขืนหรือว่าเล่นเกมครับ
อย่าใช้มืออย่าใช้มืออย่าใช้มืออย่ากรีดอย่ากรีดระวังหล่นระวังหล่นระวังหล่นหล่นเล่นใหม่เลยนะ
เฮ้ยนั่นใครคิดวะ
เดี๋ยวก่อนผมผมเคลียร์กับพี่ผมรู้แล้วแค่พี่ผิดตรงลมหายใจแค่นั้นเอง ไม่ต้องกรีดนะถ้าไม่กรีดเราก็จะผ่านพ้นไปได้เร็วนะไม่ต้องกรีดนะ
พี่อย่าทำอย่างนั้นสิหนูกลัว
เอาละสำเนียงออกหมดเลยสำเนียงออกหมดแล้ว พร้อมนะครับมาเข้ามาใกล้ครับ
เมื่อกี้
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้รายการเรามีสีสันมากขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับผมครับ
ครับ
วันเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยนะเรายังจำได้นะว่าเราเปิดทริปแรกของซีซั่นนี้นะฮะที่ไหนฮะจำได้ไหม
วังตะไคร้
วังตะไคร้
แป๊บเดียวเองนะฮะ
แป๊บเดียวครับหมดอีกแล้วหนึ่งซีซั่นนะครับ
ผมครับ ตอนนั้นนะฮะคุณแชมป์ขับออดี้มานะฮะ
ครับ
ที่วังตะไคร้นะฮะ
ตอนนี้
ขี่ควายมาเชียงใหม่
อย่าว่าแต่ขี่ควายครับขึ้นรถเมล์ยังไม่ขึ้นเลยครับตอนนี้เออนะครับผมอ้าวขอบคุณน้องๆกันไปแล้วขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามชมรายการของเราครับมีอะไรก็ติชมมาได้ใน Facebook เออจะติทีมงานชมพิธีกรติมาครับ
ครับผมนะครับ Facebook slash นะครับผม Hara จุกกูนะฮะ H A R A J U K U U
Hara จุกรูนั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆครับวันนี้ลาไปเนาะ
มาแล้วครับสวัสดีครับ
Dragon Ball.
ไม่ดูน้องเลย เอาตัวเล็กสุดตกเลยนะ เห็นไหม ไม่ดู
ไปกันดีกว่า
ฮาราจูกุ
เอาโยโยเออเฮ้ย
เออ เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อย่าหันหน้ามา เฮ้ยเอาละครับ
เอาง่ายเลย
เฮ้ยเฮ้ยง่ายเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าโอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ไว้ดิไว้ดิไว้
โอ้ยอย่าบี้แรงอย่าบี้แรง
เสียงนกหวีดนะครับ เสียงนกหวีดนะครับชีวิตโบ๊ทจะไม่มีแล้วนะฮะ พร้อมแล้วครับมา
แฟนเขาไม่อะไรหรอกเอี้ยวไปเลย
โบ๊ทนะครับเหมือนระบายสิ่งที่ภรรยาเคยทำมาทั้งหมด เออยิงเละเทะหน้าหน้ายิงยิงโอ้โหโอ้โห นี่ฉีเข้ามาเจอในแกดังไปแล้วนะฮะตอนนี้
โชว์เลยแท็กซี่อึ๊บอึ๊บ
ไปแอดขอกลางหลัง ขอสะโพก